ร้านเติม Robux ที่ให้ rate เยอะกว่าร้านไหนๆ rate 7 LAWABUX รับกด game pass Blox Fruits กดผลปีศาจและกดผล King Legacy กดเพชร All Star กด game pass Anime Fighter หรือ game pass ชินโดไลท์ก็มีเช่นกัน และอื่นๆอีกมากมายในราคา rate 7
สนใจกดลิงก์ด้านล่างนะจ๊ะ
จบแล้วเราต้องเป็นชาวแก๊งเดี๋ยวเอ้ยชาวแก๊งมูนไนท์แล้วเรา
ไหนอะแล้วกูเป็นคาตาคุริคุงนี่
จบแล้วมึงไม่เป็นชาวแก๊งมูนไนท์กับกูหรอ
เอ้ยมูนไนท์ไฟเบอร์แล้วเราต้องเข้าห้องไหนนี่
ไม่รู้กูจำไม่ได้กูก็ตามมึง
มันทำใหม่นี่กตินั้นมันทำล็อบบี้ใหม่ เอ้ยมัน
นี่ไหมนี่ไหมนี่ไหมเนี่ย
กตินั้นมันมีโหมดใหม่มา super hard mode ลองปะ
จบแล้วเดี๋ยวระดับเราแล้วไป
นี่เดี๋ยวเราเข้าล็อกนี้นะเดี๋ยวให้เลงมันไปก่อน
แล้วมันเข้ากันตั้งหลายคนนั่นหนึ่ง
ปิดตู้แล้ว ปิดตู้แล้วปิดตู้แล้วสี่คนสี่คนกันได้มาเร็ว <laughs> โอเค
แล้วไปกับใครอะ
สี่คนไง
ไปกับใครอะ
เนสโกะจัง
เนสโกะลงแขกเนสโกะก่อน
เนสโกะ <laughs> ก็เดี๋ยว
เดี๋ยวลงแขกเนสโกะก่อน
อย่าทำน้องเนสโกะผู้หิวกระหายน้ำ
เดี๋ยวแล้วกูพูดลำบากหนัก
นี่มันมีแฮก
ไอ้เปรตเดี๋ยวไอ้
พูดแล้ว
กูใส่ยางไงยางแบบมันเป็นกากบาทอะไอ้ตรงฟันหน้า
ใส่ลี
ไม่ยางหมอให้ดึงยางอะแม่งแล้วใส่แบบเป็นรวมกากบาทอะแล้วแม่งพูดแล้วยางติดลิ้นไอ้เหี้ย
ผมซื้ ออะไรดีนี่ ผมซื้อไฟฉายนะ กันนะมึงซื้ออะไรบ้างกูซื้อไฟฉาย
จบเลย
ไม่ซื้อกูไอ้เหี้ยคนของจริง
แต่กูไม่เคยใส่ยางอะไรเลยนะกันในนั้นกูเคยใส่แต่สปริงอ่ะ
เพื่อนบอก hello วะ
จบแล้วกูใส่ยางอะยางดึงที่เขาให้ใส่มามันให้ดึงตอนแรกอะมันให้ดึงข้างๆมาสองข้าง แล้วตอนเนี้ยมันให้ใส่แบบระหว่างเขี้ยวอะเขี้ยวบนอะทางซ้ายอะกับเขี้ยวล่างทางขวาให้ดึงระหว่างนั้นอะ
มันจะย
จบแล้วเหรอ
โคตร
ากขนาดไหนวะ
ก็กามึงเบี้ยวไงกันในนั้นกามึงเบี้ยว
มัน ไข่ก็เบี้ยวเอียงขวาเดี๋ยว
จบแล้วเหรอเอ้ยเบ้ขวา
ลามกหมอโสเป็นลามก
แล้วมันย่องไหนนี่ไม่มีปุ่มนี่อะไรกดกูนี่
เฮ้ ยไอตัวดวงตาระวังกันดินั้น เอาไปแล้วอ่ะ
ไม่แล้วมันไม่มีปุ่มมันไม่มีปุ่มย่ออ๋อไม่มีอะไรถูกไหมเอาหัวหลุดอะไรนี่
กันดินั้นมึงลื่น
เอาแล้วใส่กูหัวหลุดนี่
กล้วยมึงลื่นกล้วย
กู
กันนั้นเข้าตู้แล้ว
หัวหลุด ในตู้นะ
เฮ้ยเดี๋ยวนะ
เอา
เอากูตายเฮ้ยอะไรอ่ะ
ดอกเอ้ยแล้วกูเข้าตู้ไม่ทัน
เฮ้ย กูเอ้า ไอ้เหี้ยกูตายแล้ว
ไอ้เหี้ย กูก็ตายแล้วไอ้เหี้ยกูเข้าตู้ไม่ทันไอ้เหี้ยกูกำลังลื่นล้มอยู่ไอ้สัส
ไม่ กตินั้นมึงลื่นกล้วยแล้วทีนี้กูเข้าตู้แล้วไอ้เป็ดนั้นวิ่งไม่ทันผ่านกูทีไหมวะแล้วออกไม่ทันกูตายในตู้เลย
ก็ดูว่ะ
จบแล้วจบแล้วจบแล้ว
เฮ้ยอุ้ยทำไมโอ้โห
ดอกเอ้ยกูลื่นกล้วยแล้วกูเข้าตู้ไม่ทันดอก
มันยากอะหมดนี้หรือว่าเรามั่ววะ มันยากหรือเรามั่วกันทีนั้น
ไม่รู้
มันมีกิจกรรมนี่ว่ะ
กดยังไงนี่กดออกเหรอ กดออกตัวล็อบบี้ไป
ออกไหม
เออกดออกกดออก
ออกออกอะออกออกนึกว่าจะดูเพื่อน
มา
จบแล้วพี่ให้เพื่อนชุบก่อน
เอาไงเราหมดธรรมดาก่อนไหมถ้างั้น
ได้หมดได้หมด
ไปนี่สองคนนี่ไป
ชุบทีมีใบ
เอาไหนทำไมกูเข้าไม่ได้
เอา แต่มึงเข้ามาแล้ว
เอา
นี่มัน
แล้วเข้าไม่ได้ดิ
<laughs> แล้วกูขึ้นลิฟต์ไป
ตอนนี้กูก็อยู่กับมึงกูอยู่กับมึง
กูขึ้นลิฟต์ไปคนเดียวสิประเด็นนะ
เอาแล้วกูก็อยู่กับมึงแต่กูอยู่ข้างนอกนี่
มึงน่าจะมาไหมอะเห็นเข้ามาแล้ว เอ้ยเหมือนเขาทำใหม่นะแมวอะ เห็นคนเล่นตั้ง200,000นะมันดังอะเกมนี้ เดี๋ยวเอ้ยจะไปฉายกูไม่ได้ใช้เมื่อกี้ มั่วตัวนะ
จบเลยเดี๋ยวไอ้กูเล่นกูแล้วเหมือนกูว่ากูหลุดเลยเมื่อกี้เดี๋ยว
เอ้ยมีที่ไอ้นี้ด้วยไอ้ที่ไขกุญแจห้องกันทีนั้นเอ้ยมันน่าจะเปิดล็อกได้แน่เลย
เอาวะ เดี๋ยววะ
กูเอาไปแล้ว น่าจะดี
เอ้าเฮ้ยมึง
นี่ที่กูถือเนี่ยไหม
เอาเนี่ย
ของดี
เอาแล้วมันออกประตูนี้อะปกติ
เออมันเปลี่ยนแมปใหม่นะว่าไปหากุญแจเลย
เนี่ยกุญแจอยู่ที่กูเนี่ย
แล้วทำไมไอความเร็วเมาส์มันช้าจังวะ
จบ
จบแล้วพี่นนท์สตันแกเน็ตเปล่า
ไม่นะพี่ ความเร็วเมาส์ช้ามาก
ไม่ใช่กุญแจดอกนี้เหรอ ทำไมกูเปิดไม่ได้วะเฮียอะไรเนี่ย
เจอไหมกุญแจไหนอะ กดค้างไว้
เนี่ยกูถืออยู่เนี่ย อ๋อกูต้องหยิบมากูลืม
อ๋อจบแล้วมึง มั่วซั่วเบอร์
กูก็ว่าอยู่ แต่แม่กูว่าไขอยู่ไอ้เปรต
เออกันไกลแต่ป้าใหม่
ไปไปไปเฮ้ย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 
แอบไหมแอบไหม
ว่าแอบ ไอ้เหี้ยเกือบเกือบไอ้เหี้ยเกือบ
โอเคมันไปแล้วกันทีนั้น เดี๋ยวทางไหนวะ ไอ้เหี้ยผิดทางใช่ไหม
เรามา
ทางนี้ใช่ไหม
นี่ประตูสี่
เออถูกแล้วถูกแล้วเพราะว่าผีมันวิ่งผ่านไป
สี่นี่ เออนี่ไงห้า
อ่ะไปยาวเลยถ้างั้นเรา
เราไม่ฟาร์มเลยเหรอ
เออไม่ต้องฟาร์มมั้งกูว่ามันไม่ได้ใช้ในตานี้เลยไหมยกเว้นว่าเอาไฟฉายไม่รู้ดิ มึงอยู่ไหนเนี่ยฟาร์มใช่ไหมฟาร์มก็ฟาร์มอ่ะ เจอไฟฉายก็ดี
เดี๋ยวสองไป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  หก เฮ้ยฟ้าร้องว่ะไอ้เหี้ย
โอ้
ฟาร์มก่อนเหี้ยกูนักฟาร์ม
เฮ้ยมึงฟาร์มเบอร์มึงเล่นปลาเบอร์
มานั่นแหละ
ฟ้าแลบหนัก
ไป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 
เอาไงนี่มันมีทางสองทาง
อ้าวไอ้เหี้ยประตูหลอกอีกแล้วเหรอ
ระวังนะ
ไม่รู้ว่าจำไม่ได้
โอ้ยไม่ได้นับ โดนลาวกูว่าโดนลาว
แล้วใครหลอกพี่ใครหลอกพี่
ไม่แต่อันนั้น ไม่มีป้ายนะอันนี้มีป้ายนะ9
โอเค
เอ้ยประตูนั้นฟาร์มได้นี่
โอ้ห้องยาว
เปิด โอ้ยเหี้ยห้องมืดเตือพบ
กันระวังนะ ตุยนะ
ประตูนู้นห้องมืดอะ
ผมรู้แล้ว
อยากลองเข้าไปไหม
ไอตัวแมงมุมอ่ะรู้แล้วสู้ไงเราต้องหันให้เจอมันอ่ะพอเจอมันแล้วมันจะไม่ทำ damage อะไรเรา ไอตัวจี๊ดๆอ่ะ เราต้องหันให้เจอมัน
เฮ้ยเปิดประตู
ต้องหันรอบเลยให้เจอมัน มันจะกลัวเราถ้าเราเห็นถ้าเราไปมองมัน12ว่ะ เราต้องพิชิต50ไปได้ว่ะ
ไม่มีเหี้ยอะไรเลย
เออไม่เป็นไรกูฟาร์มเลยสัส
อืม
มีแต่ตังค์อ่ะ
เก็บไว้เก็บไว้เอาไปซื้อไฟฉาย
เอาไป ใช้ชาติหน้าอุ้ย
โอ้ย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 ล้มล้ม
ตู้ล้มตู้ล้ม <laughs> ตกใจ
ไอ้เหี้ยอย่านะอย่านะ
มีฟาร์มไหมห้องนี้
กุญแจไหม
มีเหรอ
ไม่รู้
เอ้ยอะไรนี่ อ๋อเปิดจำเหี้ยอะไรก่อน เฮ้ยไฟแจ็คนะไฟแจ็ค
เออจุดบุหรี่ก่อนเดี๋ยวเอ้ย
มันจุดก่อน นี่ นี่กับพิมพ์ดีด
อะไรกันพี่
ทางนี้ทาง
เมียวีสิบ
เอ้ย นี่มันคีคอนนี่หว่า
คีคอน
เออพบนี่คีคอน
แล้วคีคอนเพื่อนเฉียบ
จบแล้วเอ้ย
ตั้งผมขึ้นแล้วพี่จริงๆแล้ว
จบแล้วนี่ นางงามตู้กระจกธินภพ
ห้องมืดห้องมืดห้องมืด ฮะ
ธินภพไปดูก่อนเร็วกู
ดูอะไร
นางงามตู้กระจก นางงามตู้กระจกเอ้ยเลือกกูเร็วเลือกกูเอาไม่เลือกกูล่ะดิ
ลามก ลามกกูต้องปาใส่มึงแต่มันมืดเดี๋ยวกูเปิดไฟ
จบแล้ว
อย่าลืมนะตัวจี๊จี้ต้องหันหน้ามาให้เจอไอ้เหี้ยตู้ล้มเฮ้ยกระพริบ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยเข้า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 ก่อน
กระตุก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 ขวาตู้ขวาว่าตู้ขวา
พ่อมาพ่อมา พ่อมาพ่อมา
พ่อมาพ่อมา
จบแล้วพ่อผ่านหน้ากูแล้ว
พ่อผ่านไปแล้ว ทางไหนวะ
ทีนี้
เล็กไปอีกทางนึง
ประตูไหน
นี่ขนาดเพื่อนใส่เก็บเสียงนะ
ทางนี้ทางนี้
เสียงยังสนั่นขนาดนี้
17
เออจบแล้วกูได้เทียนมาแล้วเด้ย
สวยถือไฟกันคนละอัน แต่กูเผาได้หรอกแต่กูเผาได้
จบแล้วอย่าเผากันอย่าเผากัน เอ้ยมันมีลงไปไหนอะนี่ก็มีประตูไหมอ๋อแม่งไปไม่ได้
ประตูพัง
ไม่แต่เราไปประตูนั้นได้นะเราลงมาทำแมวอะไรกันเนี่ย
ใช่เหรอไม่
จบแล้ว
เราต้องไปตรงกลาง
ใช่ก็ไปตรงกลางไงอุ้ยอะไรอะ
นี่กระเดาอยู่นี่ กระนั้นกระเดาอยู่นี่
เอากดคัทเอาท์เหรอ
เออแล้วก็ไอ ประตูที่เป็นร่องอ่ะมันจะเปิด นี่ไง
ไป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  ไปดิวะเอ้ยห้องยาวอะ
เอ้ยห้องยาวกูละเสียวเลยสัส
กูฟาร์มตังก่อนกูฟาร์มตังก่อน
ห้องบอสไปเนี่ยห้องบอสไปเนี่ย
จบแล้วกูจะเป็น
ยังว่ะยังว่ะ
เศรษฐี กูจะเป็นเศรษฐี
เออจบแล้ว กันนั้นมึงเคยเจอห้องบอสยังอ่ะมึงเคยวิ่งยังห้องบอส
ไม่เคยไม่เคยกูตายก่อน
เออเดี๋ยวมึงเจอแน่รอบนี้มึงเจอแน่
เอ้ย
ไม่ใส่เก็บเสียงมันจะขนาดไหนวะเนี่ยไอ้สัส
เฮีย หมดไฟไป มาแล้วมาแล้วเออโอเคเก็บ
พูดปากฉัน
24ว่ะ24
ไปไปไป
ไปสักชั้น100ดิทำว่า ห้องเยอะนะ
ฟาร์ม
ได้เวลาฟาร์ม
เดี๋ยวไหม เดี๋ยวเรา เออฟาร์มตังก่อน
จบแล้วสายฟาร์มเบอร์
ไม่มีเหี้ยอะไรเลย
มีแต่เศษเหรียญนะ
อืม เฮ้ยกุญแจ
ใช่เหรอ
มัน
กุญแจห้องโอเคสวย
ฮีโร่รีคอยของจริง
พิมพ์ดีดเอาใช้ทำอะไรวะ
กี่คนไงอุ้ยแมงมุมไอสัตว์
เอากระตินั้น แล้วกูขายได้แล้ว
เอ้าแล้วกุญแจกูเอาแล้วกุญแจกูหายเลยทีนี้
<laughs> กูใช้ไอ้นี้กูใช้ที่งัดประตู
จบแล้วมึงขโมยกุญแจกูดอก
ห้องบอสเปล่าวะ
กูโดนแมงมุมล่อเมื่อกี้ไอ้เปรต
ใช่เหรอ
มันเดี๋ยวให้ลงมางัดหน้ากู
ไอ้ที่งัดประตูนี้อ๋อเอาไว้ใช้สำหรับห้องงานเอ้ยก็ที่นั่นชิบหายแล้วแอบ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 
แกแล้ว
ไปแล้ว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 
โอเคกูเกือบโดนไอ้เหี้ยนู้ไป
ไฟดับจุดไฟก่อน
มันไอ้ตัวแมงมุมอ่ะพยายาม หมุนรอบตัวเลย ถ้าเจอก็ไม่โดน damage
กุญแจกุญแจกุญแจ
มาน่าจะอยู่ในห้อง จบแล้วนี่มันห้องนอน ไอ้นู้เบอร์
น่าเจอแล้วกุญแจ
ห้องนอนคนรวย วิวดีบอบ แต่เตียงอยู่ฝั่งหน้าต่างแบบนี้นอนหลับไม่ลงเลยเฮีย <laughs> เดี๋ยวตัวอะไรมา
ทำไมกู
ทางหน้าต่าง
เก็บกุญแจไม่ได้เดี๋ยวพบมาเก็บดิไอ้เหี้ย
เอ้ามึงบั๊กหรือเปล่า
ก็เป็นไปแล้ว
เออกูเก็บกุญแจไม่ได้หรอกกุญแจ มันไม่ได้เรียกกูเลย
จบแล้วคุณเจมส์ได้เรื่องมึง กระพริบป่ะตอนนี้
เอาไง
ไม่ใช่ไม่ใช่ใช่ไหม
อุ้ยสั่นๆอยู่นะสั่นๆอยู่นะ
เกนั้นมาเลย
มองไม่รู้กูแอบก่อนแล้ว
มันเป็นกระพริบสั้นๆ
อะไรลูกตา
มัน เหมือนมันเป็นกระพริบของไอ้ลูกตาเหี้ยเนี่ย
อะไร เฮ้ยมันมาที่ระบบมันมาที่ระบบมันมา
ใช่เหรอ
ไม่มาว่ะเหี้ยกูอยากไปตู้นั้นไป
จบแล้วมึง panic เบอร์ ไก่นั้นมันมีสองห้องไก่นั้นมันมีสองห้องเลขไหนวะไอ้เหี้ย3132
อ๋อ
เราดูประตูตรงนี้ได้ไหมไอ้เหี้ยแม่งเอา
มันดูไม่ได้มันทำลายทิ้งซะแล้ว ก็เดียเลย
จบแล้วต่อ
วัดไหมวัดใจไหม32เอ้ย3
31 32
3อะไรดี
ทำไม
<laughs> มึงก็ไม่รู้
ว่า31
อ่ะมากูวัดได้มา ไอ้เหี้ยถูกแต่ว่าห้องมืดจัดเดี๋ยว เหมือนจะไปซ้ายอ่ะเอามึงนำไปซ้ายไป เลย แล้วก็ตรงไปทางนู้น ไอ้เหี้ย
ยังไม่เหี้ยนี่ 32
กลัวแมงมุมตัวเดียวเลยเนี่ย เหมือนมันเอ้ย อ๋อไม่ใช่ไอ้เหี้ยนู้นห้องว่างจะไปสำรวจไหมล่ะ ไปได้ปะ
ไปดูว่าไปได้ไปได้ไปได้
อุ้ยกอง airdrop ฟาร์ม
จบแล้วได้ตังค์เลย
โอ้200แล้วตังกูเอาไปใช้ชาติหน้า
อัน เราจะเป็นเด็กที
ไก่ด้านห้องบอสแน่เลยห้องนี้ไอ้นี้ ได้เวลาวิ่งสู้ฟัดกับบอสแล้วแหละกูว่า กตินันมาแล้ว ไก่นันมึงวิ่งดีๆนะ
จบแล้วเดี๋ยวเราไปปลดตรงไหน
ไอ้เหี้ยวิ่งแล้ว
Resident Evil ว่ะ
ไอ้เหี้ยวิ่งไอ้ เหี้ยสัตว์ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย
Resident Evil
ย แค่นั้นมึงรีบตามกูมาเลยเฮ้ยทำไมทางแยกแบบนี้ปรับใหม่เหรอ ไอ้สัสปรับใหม่ได้เหี้ยป่ะเฮ้ยเหี้ย
มัน เอ้ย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 ไอ้เหี้ยกูโดนล่อไอ้สัตว์กูโดนล่อไอ้เหี้ยกู
กูตาย ไอ้เหี้ยกันที่นั่นกูวิ่งวนไอ้สัสไอ้เหี้ย
โดนล่อไอ้สัตว์แม่กูกดผิด
กูก็โดนเหมือนกันไอ้เหี้ยโดนพร้อมกันเลยเหรอวะ
ไม่กูโดนหลังกู วิ่งมาด้านหน้าแล้วเมื่อกี้จบแล้ว
กูเลี้ยวเหมือนกูเลี้ยวอ้อมอ่ะแล้วกูไปประจบกับมันพอดีอ่ะไอ้เหี้ย
ต้องไปทางขวา
เออต้องไปทางขวาใช่เราไปอ้อมแล้วแบบมัน
กู
เหมือน
เปล่ากูฉีกขวาเมื่อกี้กูวิ่งไปขวากูเลยไปซ้ายแต่เพราะ
เอาแล้วมึงเอ้ยสตาร์ทได้ไงอย่างนั้นหรือว่าต้องวิ่งเร็วๆวะ
กูย่อไม่ทันเมื่อกี้ย่อไอ้ตรง
อ๋อ
ไอ้ที่นั้นไม่ทันเมื่อกี้
เดี๋ยวแล้วย่อจอนเราไปตอนนี้เอ้ยกดอะไรเพย์เกนไป กดเดียวเลย วิ่งห้องบอสอ่ะ เอ้ยแต่เรามีตังค์มาซื้อของอะ
ที่มันปรับใหม่
เออมันปรับใหม่อ่ะมันไม่เพิ่งเคยเห็นเลยเนี่ยไอ้ทางแยกสองทางเนี่ย
วิตามินเอาไว้ทำอะไรวะ ถือแม่งเลย
วิตามินไอเพิ่มเลือดไง
เอ้ย อ๋อมีอันนี้ด้วยเหรอ
โอ้ มี
อะไรเนี่ย
night vision ด้วย 1,000 อ่ะ
N N N เออ
แบบมองที่มืดอ่ะไอ้เหี้ยก็ดี ไฮเทคจัด ไม่เป็นไรเราตังค์ไม่ถึง เดิมๆไปกัน สวัสดีครับ
ไม่ก็แบบกุญแจ
ผมเจอก่อน ได้แล้วโอเค ปิดรันเลยป่ะ อ๋อเหมือนเห็น แสงฟ้าฟ้าทางไหนก็น่าจะต้องไปทางนั้นมั้ง ตอนนี้
ใช่ใช่ใช่เมื่อกี้ก็ตามแสงฟ้าฟ้าไปเมื่อกี้
แล้วกูฉี
เฮ้ยตังวะตังวะกูร่ำซ้ำวะ
กออกนู้นเลยเมื่อกี้เขาเดียว
เอ้ยกูได้ไปแจ้งว่าดูดบุหรี่ก่อนดูดบุหรี่ก่อน
ไม่นะ
ที่ห้องอยู่ไหนวะ
อยู่นี่อยู่นี่
โอ้ยกูถือไฟแช็กอยู่เลย
อุ้ย
หากุญแจกุญแจ
อยู่นี่บนโซฟา อุ้ยลงล่างเหรอ
จบไปกูสิงมึงเกมบอกสิงมึง
ไม่นะก็ที่นั่น รัวๆเลยไหม
เราต้องฟาร์มตรงฟาร์มตังบ้างไง
นี่ แบบนี้แวะฟาร์ม
เอ้ยกดผิดไอ้เหี้ยเขาเตียง
จบแล้วมุดเตียง
หมันแลถึง หยกบอลแล้วผัวเข้ามา
เอ้ยยมใน
ผัวเขาล่อเลย
มึงต้องยมในตู้เสื้อผ้า
ไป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 ยาวเลยยาวเลย
11 12ไป คัดเอามันจะเปลี่ยนอะตรงเนี้ย เอาไม่ได้อยู่นี่ ต้องมุดรู นี่ก็เราอยู่นี่ โอเค ต่อไป13นะ อุ้ยกระพริบ
กูแอบแล้ว
ชิบหายแล้วกตินั้นมันกระพริบ
กูแอบแล้วกูแอบแล้วไปแล้ว
ชิบหายแล้วกูอยู่ไหนนี่ กินนั้นรับกูด้วย
จบแล้วจบแล้วจบแล้ว
ชิบหายแล้วกูหลงเดี๋ยวแต่กูไม่โดน damage ผีกูอยู่ห่างจากมันเมื่อกี้ ไอ้เหี้ยกูอยู่ไหนนี่
จบแล้วจบแล้วกูไปห้อง15แล้วจิตภพ
กตินั้นมึงรอกูด้วยกูอยู่ไหนนี่
กูอยู่16แล้ว
ไอ้เหี้ยแล้วกูหลงอยู่นี่กูงมเดี๋ยวนะอันนี้ห้องอะไรวะ14แล้วมืดทั้งสองห้องโอ้โหอะไรวะเนี่ย
กูอยู่16แล้ว
เดี๋ยวกูงมอยู่
กูไปจุดไฟแช็กให้
15 แล้วกตินั้นกูเห็นแล้วไอ้เหี้ยมึงเก็บจากไรไอ้เหี้ย
จุดไฟแช็กให้กูจุดไฟแช็กให้
เดี๋ยวแล้วห้องมืดหมดเลยทางนี้ อย่างเอา
กูเดินกูผีมากูเดินนำหน้าเจ๊พบไฟแช็กเอาไฟแช็กก่อน
เมื่อตะกี้ผีมันมาถึงกูไม่มีตู้หลบ
ไฟแช็กไฟแช็กไฟแช็ก
กูแอบลงชั้นใต้ดิน สวยกูแอบลงชั้นใต้ดินเลยเมื่อกี้
มากูไปถึงจุด checkpoint เลยเมื่อกี้เห็นผีมา
มันเลยเหี้ยแล้วทิ้งกูไว้ดอ
กูยืนรอหน้าประตูเลยพอประตูเปิดปั๊บกูสับยาวเลย
เอ้ยถึงกูต้องแอบมุดลงชั้นใต้ดิน กูไม่โดนอะไรแต่ว่ากูต้องงมหาทางกุญแจเจอแล้ว19อ่ะ เมื่อกี้เราตายเท่าไหร่ 33
ไม่รู้เพื่อนเปิดประตูไปก่อน ประมาณนั้นมั้ง
33เมื่อกี้ เอ้ยกุญแจหา
เนี่ยกุญแจไป
ไป
ไป
20ป่ะ เฮ้ยมันมี2ห้อง20กันนั้นมีห้อง
โอ้ยลืมเอ้ย
ไอ้เหี้ยกูจะบอกมึงแล้ว
ลืม
<laughs> ไม่ทันเนี่ยเมื่อกี้กูนับอยู่20 21อยู่ข้างล่าง บอกไม่ทัน
ได้ยินพอดีไงว่า20ได้ยินพอดีว่า20เบรกได้
เออกูพูดอยู่พอดีไอ้เหี้ยกระเด็นเข้าไปพอดีเลยแปะไอ้เหี้ยโดน
จบแล้วเลยได้ยินปั๊บเบรกไม่ทันแล้วจังหวะนั้น
ไอ้เหี้ยเบรกไม่ทันเลยสัส ใจร้อนเอ้ยไฟแช็กอีกอันเนี่ยเก็บไว้
เก็บไปเลยเก็บไปเลย
อ่ะมันเก็บได้กี่อันนะ อ๋อมันเติมไฟ
ไม่รู้
มันเติมไป
จบแล้วต่อเลย จริงๆกูน่าเอาคูไฟแช็กจะหมดแล้วเหมือนกัน
เอ้ย อันนี้เฮ้ยกลับไป
เฮ้ยเฮ้ยเอาว่ะพ่อมาไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยตู้ พ่อมาวิ่งเล่น วิ่งมาราธอน
เดี๋ยวพ่อมาดิพ่อดับไฟหมดเลยเวน
มันมาถึงแบบไฟแตกหมดเลยเดี๋ยว มันปล่อยฮาคิไง23นะแล้วก็24อันนี้ไม่ใช่มันไม่ใช่25ห้องมืดว่ะ ไฟตรงนี้26ว่ะ ตู้ล้มว่ะ
เฮ้ยล้มไอ้เหี้ยพ่อมา
ยัง พ่อต้องกระพริบ ยังกันที่นั้นออกมา กันมึง <laughs> ใจร้อนเดือดไปเลย27ห้องมืดห้องมืด ยังพ่อยังไม่มา บาดนี้แวงบอก
กดผิดกูไม่จะเข้าไอ้เหี้ยกูจะดับไฟแช็ก
จบแล้ว เฮ้ยเสียงมันแปลกๆนะฝั่งนู้น ตัวเหี้ยอะไรแน่เลย กำลังกูได้ยินเสียงแปลกๆว่ะ
เหมือนกัน
ฝั่งประตูเนี่ยลองมาดู27เฮ้ยมันทางยาวอ่ะอย่าบอกว่าห้องบอสนะไป ลุยเลยเรา27แล้ว27แล้วอันนี้ต้อง28
ไฟแช็กกูจะหมดแล้วนะบ๊อบไฟแช็กกูจะหมดแล้ว
นั่นแหละถึงพอดีโอเครอด มันวึงวึงอ่ะเมื่อกี้29
ไฟแช็กกูหมด
ไปกูมี29ไปอุ้ยห้องใหม่ว่ะห้องใหม่ว่ะไม่เคยเจอว่ะ29
โอ้ยไม่ได้จุดไอ้เหี้ยดับไฟดับไฟไอ้เหี้ยไฟแช็กหมดไอ้เวร
มันต้องเก็บด้วยกระดานปาเตอร์เก็บไป
โอ้ย
สวย30ว่ะ จัดไปเด้
ก็ไฟกระพริบ
กระพริบเล็กหรือเปล่า
ไปดูว่าสามเป็นนะทำเลยอะ
31 ว่ะ32ว่ะ เฮ้ย32นะกันนั้น
ยาทำแล้ว
ข้างบนข้างบนข้างบน ข้างบนข้างบนข้างบน
เออ
กระพริบเหรอ
ไม่รู้เห็นกระพริบ
อ่ะกูแอบก่อน
เออมามาเบสมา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 
โอเคโอเค แอบแล้วแอบแล้ว ขึ้นบนนะขึ้นบนนะ ตามกูมา32ต่อไปก็33นะอย่าเข้าผิดนะ33ขวา
โอ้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 ยาเฮียวิ่งโคตรเร็วเลยโอ้
กันนั้นอย่าปิดห้องอย่ากันนั้นอย่าปิดห้องนะ
ไม่ได้ไปไม่ได้ไปไม่ได้ไป
อ๋อฟาร์มโอเค33ว่ะ อันนี้ฟาร์มบอก
โอ้ กำลังกูกำลังลองทดลองยายาแม่งวิ่งเร็วอ่ะ
เออใช่เหรอยาวิ่งเร็วก็มีเหรอ
อ่า
เกิดปุยมุ้ย33ว่ะ เฮ้ย
เนี่ยเดี๋ยวพอมึงเปิดปั๊บกูเนี่ยตรงเนี้ยแล้วกูวิ่งเลย
มึงอย่าวิ่งเลยกูตายแล้วเดี๋ยว มึงรอกูก่อนไปพร้อมกัน
<laughs> เปิดปั๊บกูฉุดเลยเมื่อกี้
จบแล้วบอสมาอย่างไวเลยเหี้ย สามเอ้ยกันนั้น3สิ อ๋อไอห้องดวงตามันจะกระพริบอยู่แล้วกันนั้นมันไม่ใช่ไอตัววิ่ง เนี่ยมันจะกระพริบอยู่แล้วพวกนี้นะ คือเหี้ยอะไรวะไอดวงตาเนี่ยเข้าใกล้ได้ไหม จ้องมันได้ เหมือนเป็นปรสิตอะ <laughs> มาติดอยู่ในห้องนอน36ว่ะ ขนลุกดีนะพวกมึงอ่ะ เผาแม่งได้ไหม36 37
<laughs>
เคยนะน้องยาวบอสแน่ บอสแน่แน่ แน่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  แน่ไหม เฮ้ยอายเรียบร้อยกันดีนั้น37ไอ้เหี้ยรอบนี้ กันดีนั้น ไป วิ่งสู่มันหมดแล้ววิ่งสู่มัน ว้าว
เฮียเด็กสีฟ้าวะไอ้สัส
กันนั้นเร็ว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 อย่าวอกแวกอย่าวอกแวกอย่าวอกแวก48แล้วมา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 แล้วขวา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 นะ ขวานะ หลบไฟหลบนรกให้ดี นี่เรากำลังอยู่
ไอ้เหี้ยกูติดไฟไอ้สัส
ในนรกไอ้จี
ติดไฟตาย
ฮะ
ติดไฟตัดกูโดนไฟ
เป็นไงรอดไหม
ไม่รอดไอ้เหี้ยโดนไฟเผาตาย
ใช่เหรอมึงเหยียบไฟเหรอ
บาน
เดี๋ยวแล้วกันดีนะ เอาแล้วมานี่เหยียบไฟ
แล้วกูเห็นมีมืออยู่กูก็ไม่กล้าเดินเข้าใกล้มือเลยกูหลบไฟก่อน
เข้าได้เข้าได้ไฟน่าจะอันตรายกว่า มึงซื้อเกิดได้ปะ
เออไปโคก
ซื้อเกิดได้ปะ
ไปโคกตายเลยเปรต
เออจบแล้วไฟกอกตาย
มัน
ไอ้นี้ไม่ได้เหรอซื้อเกิดไม่ได้เหรอ
มันใช้ Robux
อุ้ยเสียงอะไรอะ อุ้ยอะไรเนี่ยไอ้สัส
<laughs>
เฮ้ยตัวใหม่ไอ้สัสตัวเหี้ยอะไรวะ ไอ้เหี้ยกันนี่นั่นตัวเหี้ยอะไรวะ มันไม่ใช่ตัววิ่งนี่ ใช่ไหม ตายเลยกู แตก หรือว่าตัววิ่งวะตัววิ่ง เออตัววิ่งจริงด้วยเนี่ยไอ้เหี้ยโอ้วิ่งวิ่งไปวิ่งมาเลย ทำไมมันอย่างนั้นวะ
อะไรจะไปวิ่งอย่างนั้นวะ
เออทำไมวิ่งอย่างนั้นวะ ร่างสองเหรอ เมื่อกี้กูเห็นไฟกระพริบไม่เท่าไหร่เอง ตุยเลยสัส